ใครที่กำลังมองหาเรือกิโลและสปอนเซอร์เติมเพชรสดของเนสซอนอีกแล้วบัวใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับคำเตือนมีผู้ชมต่ำอายุกว่า 18 ปี มีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะใช้ไม่เหมาะสมหรือเรียกผู้ปกครองแล้วเข้ามาดูได้เฮ้ยโปรดใช้จักรยานส่งเซเว่น หวัดดีบอดี้ collab กับอาร์ทัวร์เกมกันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีชาวบ้านชาวไร่กันทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมวิมพอสองครับก็จะมาเล่น Baldi's Songkran collab กับอาร์ทัวร์เกมกันนะครับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ แหมชื่อของผู้ใช้ เพียงสบตาเท่านั้น Project Rusher ที่มันมีแต่ไอเรสเตอร์ที่ไม่ใช่ เชลิ เดอร์ ไม่ใช่เวน Project Rusher ที่เล่นเคยผมเล่นโลบิกไปแล้วซื้อยังไงให้มันเหมาได้วะ กูเหมาแม้กระทั่งแฟนคลับของ Project Rusher มาจากโลบิก โลบิกเอสคิว
หายตัว
มอเตอร์นี่ก็บัดดี้ทาวเวอร์ดิเฟนส์มาไงวะป้องกันหอคอย หากคุณได้รับ อ่านไม่ออกนักเรียนเป็นคนไม่ดี เมื่อทำให้ เราตอบคำถามผิดคุณก็ต้องรวบรวม อ่านไม่ทัน เดิมแม่งสุดยอด ต้องเป็นเกมเดียวกันกับมิกุกูเนี่ย ที่ไม่เหมือนมีสาย เนี่ยเช็ดโถกูเลยเช็ดโถ อ่านเยอะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เกมเดียวกันกับมีไซส์เฉยเลย ไม่ใช่มีไซส์ก็บ้าแล้วพิมพ์พอสอง ไว้จังไหน ไหนลองเลือก challenge ให้ดูหน่อยโอ้ยเลือก challenge หมดอยู่นั่นแหละ นี่แก่ กูนี่แหละเลือก challenge ไหนลองเลือก challenge หน่อย แล้วมึงเด้อ ไหนลองเลือก challenge ให้ดูหน่อย
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot.
UI แบบเดิมไม่มีหรือเปล่า เกมผีเว้ย UI แบบเดิมไม่มีมีแต่แบบใหม่เริ่มเมนู เริ่มเมนู แลกรหัสที่นี่สร้างห้องหรือเชื่อมต่อ ลองเลือก challenge ให้ดูหน่อย เรื่องของมึง ยังไงกูเรื่องกันเลยเวนเลย มันมาเลยพวกเวนสวัสดีครับ เยสุดหล่อที่เขาเล่น สะสมเหมาแม้กระทั่ง Project Rusher ที่เขาเหมาไปไม่น่าจะหมดหรอกหมดตู้เลยเขาเหมาหน้ากระดาน สุดยอด นี่เขาเล่นเพลงไปประมาณ3 นาทีก็ได้เพลงกลับมาคืนแต่ว่าไม่ได้อัดกล้องโทษทีพอดีเล่นใน Heartopia เยอะไปนิดนึง ก็ถือว่าโอเค-1 3 5วันนี้จะมาเสนอไข่ grooming ที่คุณไม่ได้แค่ตอกไข่ธรรมดาแบบ โกนหนวดโกนขน ไม่ต้องบอกว่ามีไข่ cleaner แบบ อะไรวะกูดังๆกูเคยซื้อของอะ ไม่ว่าจะเป็น โกนไข่ได้ตอกไข่ได้ สุดท้าย โกนหัว ไม่ได้โกนหัวได้ อย่างระวังร้านปลอมกันด้วยนะจ๊ะที่เขาไข่ grooming ไม่ได้แค่มีเพียงแค่ร้านเล็กๆโกนขนตัวเองด้วย ระวังร้านปลอมกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวระวังไข่ตอกเอาเองเด้อเขาบอกไว้ก่อน มาตกปลากันสิวะ ไอ้กูได้ปลาตัวเล็กนี้แบบกูดีใจเลยดิไอ้ไม่ใช่นี่อันนี้มัน Heartopia โอ้ได้ปลาสีทองว่ะปลาสีทองมาดิ โคตรเท่มาดิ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 กูเล่น Heartopia หรือกูมาเล่น Baldi's Songkran วะโอ้ยงง ไหนเวลาตกปลาช่างระบม รู้สึกว่าใครที่อยาก เล่นนะเนาะก็สนใจติดต่อไม่ใช่สปอนเซอร์ สิ่งที่ไข่ grooming แพ้ไม่ได้ในอดีตกูเลิกขายของดีกว่าแบบนี้ ล้อเล่นล้อเล่น โอ้โห เย่เย่เย่ เยี่ยมไปเลยตกปลาได้กระบอกแดงลายครั้งแรก วันตรุษจีน
我爱你，操你妈！
Skibidi Toilet Skibidi Toilet แล้วแต่คุณจะเลือกหน้า Genshin Impact อะ เห็นไอโฮเลอร์เกมที่มีผีกระสืออยู่ด้วยใครให้รู้จักเกมมานาน แสนนานปี 2013 ยุคแรกเลย นึกถึงปี 2013 ยุคออนไลน์ ถ้าไอโฮเลอร์เกมแต่เวลาผมตีหม้อดีถาดสองถาด กูนึกถึงคลิปฟิลปี 2015มาลองเปิดอีกทีนึง โอ้ โหสบาย5 1 <laughs> ตบถาดเล่นเหรอนี่มี ฮ่าฮ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว น่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอในคนเลยผมชิบปุ้งเลยพอเหอะเดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์มาเลย 2
3
กูจะ5 4ตัวโคตรง่ายไอ้ สิ่งที่ผมไม่พูดทันขัดคำมาดูไอโฮเลอร์เกมเนี่ย
You never see it coming.
ขอลองใช้ ใช้ไม่ได้ หลอกกูนี่ตามไม่ได้เพราะว่า มึงไปเล่นไอของจริงแบบสมจริงดีกว่า-2 โอ้โหสบาย ที่ผมเล่นเกมคณิตไปประมาณนี้ <laughs> เกมดีมีคุณภาพ UI ใหม่ไม่มีแบบเดิมมีแต่แบบเก่า ระดับขายกูมิ่งกูยังซื้อของไปเรื่อยเปื่อย กูไม่เหมาหน้ากระดานหรอกกูแค่ซื้อระวังร้านปลอมนะ มึงคิดว่ากูหิวไอเดียมา
雪花飘飘。
หามีอยู่จริง ฉลองต้อนรับวันวาเลนไทน์เมื่อไหร่ วันที่14เมื่อไหร่9 เดือน 14วันวาเลนไทน์ปีนี้เขาเรียกว่า You Love Me and I Love You ไม่ใช่ ที่ผมรู้จักใครนะ ฉลองวันปีนี้ปีวันวาเลนไทน์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขวันวาเลนไทน์ปี 2569 ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะครับ เจอกระสืออีก น่ากลัวมากกระสือเนี่ย เป็นอะไรที่สร้างหวาดกลัวที่สุดเลยในโลกนี้ You are Christ โอ้เบลลี่สงกรานต์อีกแล้วที่มันเป็นมีตู้5ตู้4 3 2 1 0ไป You are Christ <laughs> ผู้เล่นหลายคนไม่ได้ผลมันโลคุณต้องมีขั้นแบบ คุณต้องมีขั้นตอน เวลา Roblox เขาจะประกาศว่าไอ้ นี่ chat lock เหรอ ไม่หรอกผู้เล่น สิ่งที่เดวิด ทำไม่ได้ในโลกนี้
กูผิดอะไรเนี่ย
ไม่ได้ในเกม โอ้ยกูเหนื่อย หยอกหยอกหยอกไม่ได้หรอกเอ้ยมีลูกตาอีกแล้ว รู้สึกว่าเล่นเกมอาจะเจอเก็บลูกตาเนี่ย ทำไม collab ได้ collab นี้ว่ามีอายเป็นพิเศษ กระสือไม่เว้นแต่กูจะเว้น ในเมื่อผมเล่นได้ในชีวิตจริงจะเสมือนจริง ไม่เล่นไอชีวิตจริงปะวะ ว้าว Subway Surfers แบบ in real life ไม่ใช่ Subway Surfer โชเฟอร์ คือไม่แน่ใจเขาพูดไปเรื่อยหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งการที่จะได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับอีกดิสคอร์ดที่มาส่งกันที่กระดิ่งเช่นเคยนะครับเทคก็เยอะนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อนกันด้วยนะครับผม ติดตามไปเยอะนะครับ แล้วก่อนนะครับบ๊ายบายเพียงแค่นั้นจบเคไปบ๊ายบายลิ้นพันโอเคไปบ๊ายบาย จบแล้ว ซับซี่ Use code PEEMPAO2galaxy จะเป็นเพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้มาประมาณ 94 กว่ารอบแล้ว อย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็My Restaurant จะเป็นโค้ดPEEMPAO2galaxy ใช้เป็นปีกี่ชาติจะได้ลืมโอเค Use code PEEMPAO2galaxy จะเป็น X เพียงแค่โค้ดเพียงตัวเลขไอ นี่ใช้ประมาณ1กว่ารอบแล้วอย่าลืมใช้กันเยอะนะครับ
Shorty said she coming with a but I don't want no love.
สตรีมในเวลา 7:19 น.ทุกวันจันทร์และวันอาทิตย์อย่าลืมถ่ายทอดสดกันด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามHoYoLABกันด้วยนะครับ
For the love of God!